สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในเกม Devil May Cry ภาคที่ 5 นะครับ ใน mission 11 แล้ว Dante Must Die combo มั่วนะครับ มา เอาให้รัวไปให้สุด แต่ part ที่แล้ว part 10เนี่ยก็คือเผลอตีไอยูริเซนตาย <laughs> มาจะโกง Devil Trigger หน่อย ปีศาจเกิดแล้วใช่ไหม มา โกง โกง ไอโกง Devil Trigger มันมากันละ มาไอ้ nobody ไม่โดน <laughs> ไม่มึง พุ่งเข้ามาก่อนเพื่อนก็มาโดนก่อนเพื่อนนี่ แตกไปแหกแหกแตก ปาดปาดนี่มึงใส่หน้ากากทำเพี้ยอะไร นี่โอ้ไม่ขึ้นว่ะ โอ้โหแดงแล้ว แดงแล้วไม่มันแดงแล้ว แตกแตกไอ้ยังมั่วมากไม่ได้ต้องเก็บ Devil Trigger ก่อน นี่ ไอ้ยมทูตขึ้นมา ถีบไอ้ nobody ตายดิ เต็มเจ็บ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 โอ้โหแขนยังใหญ่ลูกตาด้วย เต็มตายไหมตายไหม S 3 S แล้วตายโอ้เรียบร้อยนี่น่ะจบสวย Let's have some fun มาสนุกกันเถอะ นี่โอเค <laughs> ดีอยู่นะ ไปเลย ก้อนเลือดตรงนี้ นี่ <laughs> ปิวออกไปข้างนอกเลยสับก้อนเลือดโอเค ทางนี้ ไปลงนรกซะแล้วก็เป็นเนินมา ให้เราเดินขึ้น โอเค ขึ้นเนิน ไม่ นี่อีกอันหนึ่ง ชาร์จไว้ชาร์จไว้ เราต้องเล่นไอยมทูตตัวกลาง ไม่ตัวนี้ไม่มันจะโดนดูดเข้ามาทั้งหมดแล้วก็ปาดทิ้ง ไม่ ไม่นะแล้วก็แหกตัวนี้เตรียมดาบไว้ ไม่จิ้ม จิ้มจิ้มจิ้มนี่นะ ไม่ 3S จบดีอยู่ โอเคถึงจะสั้นๆ <laughs> ใส่คอมโบได้ไม่มาก ต้นไคฟอสยังใหญ่ทะลุท้องฟ้าไปแล้วนั่นนะ
Let's have some fun.
Let's have some fun ขี้เกียจอ่านหนังสือมึงอะวาจิว ไม่ไปอีกติดขอบแมป ไปนี่เดี๋ยวไปสับไอ้แมลงนั่นก่อน มาแฮกจะได้ฟาร์มเดวิเกอร์ด้วยเก็บดาบเพื่อเก็บ ไม่โดนไอสัตว์ปาด นี่ปาดตูด <laughs> ปาดตูดให้แหก ไม่ สับไปลงนรกซะ เรียบร้อยลากแห้งเลยมึง มาโอบกอดตึกอยู่ได้ล่วงลงมาหนึ่งชั้น ลากต้นไคฟอนนี่พลัง <laughs> มหาศาลจริงเนี่ยคือแบบดันเมืองดันตึกให้เสียทรงเสียรูปร่างได้เลย เสียสมดุลเลย ทั้งที่รากเล็กแค่เนี้ย ลงมาอีกหนึ่งชั้น ไปเร็วๆๆๆๆอีกก้อนหนึ่งฮะหมดแต่สโลอยู่ได้ ไม่โอเคแตก แห้ง ตึ้งโอเค เปิดทางแล้วครับ มาข้างในช่างแม่ง ไม่นะเก็บซะตรงนี้ นี่ด้วย แล้วก็ข้างใน <laughs> นี่ ฟัน Judgment Cut รัวๆ แตกหนึ่ง ไม่ ตรงนี้ไม่ฟันเอาตรงนี้ก็ได้มันฟันโดนยังไงวะตรงนี้อย่างนี้เลย มีสองต้นแตกหมด เอาเหี้ยลงลงหล่น ไม่ มา ไม่ปาดทิ้งกลางตรงนี้แหละ ไม่ เอาไม่ติดเอาอย่างนี้ก็ได้เอาเอ้ยไม่ ปาดหน้า ทีบ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดน มึงกวนตีนกูแล้วไอ้พ่อค้าขายหมูจับมีดอีโต้อย่างใหญ่เลย ไม่นะ มึงกวนตีนกูมีดอีโต้เมื่อกี้มาเอ้ย อะไร มาโอ้ยเหี้ยมาข้างหลังโอ้โหอะไรวะเนี่ย สับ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  ตึง มา มากูจะดีดมึงเหมือนเมา ไม่ จิ้ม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  ไม่ติดฝา ไปไม่ เอา เชี่ยเอาตายแล้วเหรออยู่ไหนวะ ไม่มึงมาทำอะไรตรงนี้ ไม่ไปลงนรก แหกแหกเอ้ยเอ้ย ตายขึ้นไปนี่ โอ้โห เอ้ยลง 3S
Let's have some fun.
มาสนุกกันเถอะ ไม่ มาคืนกินออฟหน่อย ไม่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มี ขี้เหนียว ไม่ มามัด3เลย เอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเผลอกดเข้าไปโดน ไม่ มึงกวนตีนกูเหรอเมื่อกี้ ไม่ ไม่นะ ตาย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 เรียบร้อยโอเคได้แค่ A เลยไอ้เหี้ย โอ้โหเอ้ยโดน damage ไม่เป็นไรครับนิดเดียวช่างมัน มา ไม่โดดนะนี่เฉียดเฉียดเอาก็ได้เบียววูฟ มา กูจะแหกมึงแล้วนะ ไม่ อุ้ยเกือบไป เกือบไปไอ้ห่า ไม่ เฮ้ย ไม่ มึงนั่นแหละไป go to hell เออ แหก เอ้ยเอ้ย ไม่ เออ พวกมึงนี่นะมากันเป็นหมู่ชอบลุ่มโอ้โหเดี๋ยวไม่โอ้โหอะไรวะ บาดไม่โอ้ยโอ้โหมาอย่างเร็วเลยไอ้สัตว์ มองแทบไม่ทันเมื่อกี้ เอาดิ ตายกันให้หมดนี่แหละไม่ ตบโอ้โหไม่ตายว่ะอึดเอ้ยไอตัวใหญ่นั่นไงกูว่าละ เอ้ยไออะไรเนี่ยเอ้ย แตก ตายตาย ไอ้มึง ไม่เนี่ยขอบใจคืนกินออฟกูหน่อยนึง โลมึงนั่นน่ะโลมึงนั่นน่ะฮะ โดนบอดี้มาแล้ว ตายเออไม่โดน เออดีมาก ไปขึ้นไป ขึ้นอย่างสูงเลย <laughs> เต็ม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 เอาให้ตาย ตายตายดิโนบอดี้ เออ Go to hell ไม่โอ้โห งัด โอ้โหโดนอ๋อโอเคเรียบร้อยแม่งอึดกันชิบหายเลย 3S <laughs> ได้ เมื่อยมือเลยว่ะ เครียดเลยเนี่ย ไป light off ข้างใน อ่ะไม่โดนเออ ข้างหลังช่างแม่งครับ ขอกินออฟหน่อยมีปะเนี่ย แม่งไม่ขายกินออฟให้กูสักต้นเลย ทางนี้ Vergil ไม่มีอะไรให้ซื้อ ขึ้นไปดิ ไม่นะ ถึงบอสแล้วครับ ไออัศวินขี่ม้าที่มันหนีไปได้ จากไอวี โคตรสูงอะทะลุท้องฟ้าไปแล้ว ชาร์จไว้เลยซินเดลทิกเกอร์ ไม่กูแฮกได้ขอบใจ อุ้ยกูเกลียดท่านี้มาก เอ้ย สะท้อนได้พอดี เอ้ย มาไล่กันเลยไหม เอ้ย นี่มาไล่กันเลยมาไล่กันมาไล่กันนะเดี๋ยวนี่ เอามันไปแล้วไอ้สัตว์ นู่น นู่นนู่นโอ้โห เป็นไงมึนเลยมึง ไปแล้ว บินเก่งนะเฮีย มา นั่นแหละ เอาให้รัว อยู่3S เลย เอามึงก็อยากกระพริบดิ เอ้ย นี่แน่ มึงเป็นไงมึนเลย ปึ้ม ปึ้มไม่ เอาไม่โดนนะเชี่ย ไป เอาไหมเอาไหม เอาม่วงแล้วม่วงแล้ว ม่วงแล้วนี่แน่โอ้ยไปแล้วว่ะ สอง อุ้ยไอ้เชี่ย โดน สัตว์เกือบไป อุ้ย เอา กูเกลียดท่านี้มากไอ้เชี่ยโดนนั่นกูว่าละ ไม่ทัน ไอ้ เอา ไอ้เชี่ยนี้แม่งวับน่ารำคาญมาก ไม่ โอ้โหมึงเอางี้เลย <laughs> โดนได้ไงวะเนี่ยแม่งดุ โอ้ยเชี่ยตาย ไม่เป็นไร <laughs> กูมีออฟ ซื้อเลยไม่ โอ้โหแม่งดุว่ะ ดุเฮียนี่ไง กูขอเอาคืนนะกูขอเอาคืนนะ ไม่ เอ้ยมึงไปไหน กูขอเอาคืนเอ้ย ตาย ตายมึงตาย 3S เอาให้ได้ 3S ไม่ เอ้ย 3S เว้ย 3S 3S เอาให้ได้ 3S ไม่2 3 3เย้ แต่เฮียตายไปรอบนึง แม่งดุชิบหายเลย โอ้โห จะได้ rank อะไรเนี่ย ตายไปรอบนึง เอ้ย rank S ว่ะ โอ้โห เกิน 6,000 ไง โอเค <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะ โอเค บ๊ายบายครับ